คือต้องบอกว่านี่เป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่แบบน่ากลัวแล้วก็น่าสนใจที่สุดในทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับ ถ้าเรา หลุดออกไปในอวกาศโดยที่ไม่มีชุดป้องกันเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับร่างกายเรานะครับแบบเรียงตามลำดับเวลาเลยนะครับ0วินาทีแรกนะครับเราจะยังมีสติอยู่ ตัวของเราจะยังไม่ระเบิดทันทีเหมือนในหนังนะครับแต่เราจะรู้สึกถึงแรงดันอากาศที่หายไปทันทีเลยอากาศในปอดเราจะเริ่มพุ่งออกพุ่งออกพุ่งออก เพราะว่าสุญญากาศนะครับมันไม่มีแรงกด ถ้าคุณพยายามกลั้นหายใจนะครับปอดคุณอาจจะแตกได้เพราะว่าอากาศภายในของเราเนี่ยจะขยายออก แล้วดังนั้นนะครับต่อมา10วินาทีแรก นะครับ จาก0วินาทีเมื่อกี้ยังจะมีสติอยู่พอผ่านไป10วินาทีแรกปุ๊บก็จะขาดอากาศหายใจ ออกซิเจนในเลือดก็จะลดลงอย่างรวดเร็วนะครับสมองเราก็จะเริ่มขาดออกซิเจน คุณจะหมดสติภายในประมาณ10ถึง15วินาทีแรกนะครับโดยเฉลี่ยประมาณนี้นะครับ เลือดและของเหลวในร่างกายจะเริ่มเดือด ในเชิงฟิสิกส์นะครับ เพราะว่าแรงดันต่ำ คือไม่ใช่ความร้อนนะครับแต่เพราะว่าสุญญากาศทำให้จุดเดือดของน้ำลดลง จนของเหลวกลายเป็นไอได้ง่าย แล้วจากนั้นผ่านไป30วินาทีนะครับ ผิวหนังเราจะเริ่มบวมนะครับ ร่างกายเราจะเริ่มบวมประมาณ2เท่า เพราะของเหลวในเซลล์ระเหยออก แต่ผิวหนังของเราจะยังแข็งแรงพอที่จะไม่แตกหรือว่าระเบิดนะครับ แล้วน้ำลาย หรือน้ำตานะครับจะกลายเป็นไออย่างรวดเร็วเลย จากนั้นผ่านไป1นาทีนะครับร่างกายเราจะเข้าสู่สภาวะที่รุนแรงมากนะครับก็คือสมองหยุดทำงานเกือบสมบูรณ์ ผิวก็จะเริ่มเขียวคล้ำเพราะว่าขาดออกซิเจน อุณหภูมิร่างกายก็จะเรื่องของอุณหภูมินะครับขออนุญาตนะครับเรื่องของอุณหภูมิจะยังไม่ลดลงทันที เพราะว่าในอวกาศนะครับไม่มีอากาศให้ถ่ายเทความร้อน มันจะเย็นลงช้ามาก หลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปประมาณ1นาทีครึ่งถึง2นาทีเซลล์ร่างกายเรานะครับเซลล์ก็จะเริ่มตายตายตายลงนะครับถ้าไม่มีการช่วยเหลือภายในเวลานี้จะเสียชีวิตจากการขาดออกซิเจน ถ้ามีการกู้ชีพเราได้ก่อน1นาทีครึ่งนี้นะเราจะมีโอกาสรอดอยู่ โดยอาจจะมีอาการสมองขาดออกซิเจนเพียงบางส่วนเท่านั้นแต่ถ้าเลยหลังจากนี้แล้วนะครับ2นาทีหรือว่า1นาทีครึ่งถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือไม่ได้รับการกู้ชีพ ตายทันทีครับ สิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นจริงนะครับตามที่เราเห็นในหนังไซไฟตามอะไรเอ่ยนะครับสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นจริงก็คือตัวเราจะไม่ระเบิดเป็นชิ้นๆนะครับ จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ แล้วก็ถ้าถามว่าเราหลุดออกไปนอกอวกาศตัวเราจะเป็นน้ำแข็งทันทีเหมือนในหนังไหมคำตอบคือไม่ครับเพราะว่า ในสุญญากาศเนี่ยการสูญเสียความร้อนเกิดจากการแผ่รังสี ไม่ใช่การพาความร้อนนะครับ มันเกิดจากการแผ่รังสีออกมานะฮะ แล้วก็เลือดของเรานะครับ เลือดเราจะไม่ไหลออกจากร่างกายทันทีเหมือนในหนังนะครับผม โอเค สมมุติในกรณีถ้ามีคนช่วยทันนะครับผม ก็คือนักบินอวกาศที่โดนดูดออกจากยานโดยที่ไม่ได้สวมชุดป้องกันหรือถุงมือนะครับ ยังมีเวลาไม่กี่วินาทีที่เพื่อนจะดึงกลับเข้ามาได้นะครับผม ภายในไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเผลอโดนดูดออกจากยานหรือว่าดูดออกไปในอวกาศนะครับ ต้องย้ำว่าต้องมีคนช่วยเหลือไม่กี่วิเท่านั้นนะครับ ทางองค์การ NASA เคยทดสอบกรณีนี้กับสัตว์ทดลองแล้วนะครับ และบางสัตว์ทดลองบางชนิดฟื้นได้ไม่เกิน 15 วินาทีในสุญญากาศแบบนี้นะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ถ้าคุณหลุดออกไปนอกอวกาศโดยที่ไม่มีชุดป้องกันนะครับ 10 วินาทีแรกคุณจะหมดสติก่อน หลังจากนั้นถ้าเวลาผ่านไป 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาที ถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือ ตายจากการขาดออกซิเจนทันทีครับ และร่างกายของเราจะไม่ระเบิดไม่แข็งทันที แต่ร่างกายจะบวมแล้วก็เดือดจากแรงดันต่ำในสุญญากาศนั่นเองครับ